ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ เรากำลังยืนอยู่หน้าอาคารไม้หลังหนึ่งที่ดูเตี้ยๆ ทึบๆ หน่อย ผนังก็ดูหนามากแข็งแกร่ง
อืม ครับ
แต่พอเราเงยหน้ามองขึ้นไปเนี่ย กลับเจอหลังคาที่สูงชันมากๆ ซ้อนกันเป็นชั้นๆ อย่างสง่างามเลย คือมันเป็นภาพที่ดูขัดแย้งกันอย่างน่าประหลาดใจ
ใช่เลยครับ
แต่นี่แหละค่ะ คือภาพจำของวิหารไทลือแห่งวัดหนองแดงจังหวัดน่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในสถาปัตยกรรม แล้วก็ศิลปะของวิหารหลังนี้กัน ซึ่งอายุก็น่าจะมากกว่า สองร้อย ปีแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากเอกสารประวัติของทางวัดหนองแดงโดยตรงเลย เป้าหมายของเราก็คือเอ่อไม่ใช่แค่การมาเล่าว่าวิหารนี้มีหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ
แต่คือการพยายามถอดรหัสความคิดของช่างโบราณ ว่าทำไมทุกๆ องค์ประกอบ ตั้งแต่ยอดหลังคาไปจนถึงฐานราก ถึงถูกสร้างขึ้นมาแบบเนี้ยอะไรที่ทำให้วิหารหลังเนี้ยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญมากของชาวไทยลือ ที่แบบแทบจะหาชมที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ
เหมือนเรามาเป็นนักสืบทางสถาปัตยกรรมกันเลยนะคะ งั้นก่อนที่เราจะเริ่มสืบสวนกัน ช่วยให้ภาพรวมของวัดหนองแดงสักนิดได้ไหมคะว่า มีความเป็นมายังไงบ้าง
ได้เลยครับ วัดหนองแดงนี่ตั้งอยู่ที่ตำบลเปื่ออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านครับผม จากข้อมูลเนี่ยระบุว่าได้รับอนุญาตให้สร้างวัดเมื่อปี พศ สองพันสามร้อยสามสิบ
โห นานมากเลยนะคะ
นานมากครับ แต่จริง ๆ แล้วตัววัดน่าจะสร้างมาก่อนหน้านั้นอีก และด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์เนี่ยแหละครับ กรมศิลปากรเลยขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คือความพิเศษของวิหารหลังเนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่แค่อาคารเก่าๆนะครับ แต่มันเหมือนสารานุกรมมีชีวิต ที่บันทึกถึงความเชื่อภูมิปัญญา และก็ตัวตนของชาวไทยลื้อเอาไว้ในทุกรายละเอียดเลย
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จากประเด็นแรกที่เกริ่นไว้ตอนต้นเลย คือความขัดแย้งของรูปทรง ที่ตัวอาคารดูเตี้ยทึบ แต่หลังคากลับสูงชันมาก ในเชิงการออกแบบทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ มันมีเหตุผลอะไรรองรับอยู่
แล้วมันถูกออกแบบมาเพื่อสนับสนุนกันและกันอย่างสมบูรณ์แบบเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ เรามาดูที่หลังคาสูงๆก่อน เหตุผลง่ายและตรงไปตรงมามากเลย ก็คือเรื่องของสภาพอากาศ
ฝนเหรอคะ
ใช่ครับ ในภาคเหนือฝนตกชุกมาก การทำหลังคาให้สูงแล้วก็มีความลาดชันมากๆเนี่ย จะช่วยให้น้ำฝนไหลลงสู่พื้นได้เร็วที่สุด ลดโอกาสที่น้ำจะขังหรือรั่วซึมเข้าไปทำลายโครงสร้างไม้ข้างใน
อ๋อ เข้าใจได้เลยค่ะ เป็นการออกแบบที่ตอบโจทย์ธรรมชาติโดยตรงเลย แล้วส่วนที่ตัวอาคารเตี้ยทึบกับผนังที่ดูหนาเป็นพิเศษล่ะคะ มันมาช่วยสนับสนุนหลังคาสูงๆนี้ได้ยังไง
มันคือหัวใจของโครงสร้างทั้งหมดเลยครับ นี่คือเทคนิคดั้งเดิมของช่างล้านนาที่เรียกว่า ระบบผนังรับน้ำหนัก
หรือ load bearing wall
ใช่ครับ จากข้อมูลที่เราได้มานะ ผนังอิฐของวิหารหลังนี้หนาถึง ห้าสิบ เซนติเมตร หรือว่าครึ่งเมตรเลยทีเดียว
เวลาเรานึกถึงอาคารใหญ่ ๆ เราจะนึกถึงเสาต้นใหญ่ ๆ เรียงกันเป็นแถว แต่นี่คือไม่มีเสารอบๆวิหารเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ ช่างโบราณใช้ความหนาของกำแพงนี่แหละครับทำหน้าที่เป็นโครงสร้างหลักในการรับน้ำหนักมหาศาลของหลังคาไม้ทั้งหมด แทนการใช้เสาริมผนังอย่างที่เราคุ้นเคยกัน
อืม
นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตัววิหารถึงต้องดูเตี้ยและทึบ เพราะมันคือฐานที่แข็งแกร่งสำหรับแบกรับหลังคาที่สูงใหญ่นั่นเอง แล้วการไม่มีเสาริมผนังเนี่ยยังส่งผลให้พื้นที่ข้างในวิหารดูกว้างขวาง ไม่มีอะไรมาบดบังสายตาด้วยครับ
น่าทึ่งมากเลยค่ะ เหมือนการพลิกความเข้าใจเรื่องโครงสร้างไปเลย แล้ววัสดุที่ใช้มุงหลังคาล่ะคะ เป็นกระเบื้องดินเผาเหมือนวัดทั่วไปหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่แสดงถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น ในบันทึกเขาเรียกว่าแป้นเกล็ด
แป้นเกล็ด
ครับ มันคือกระเบื้องที่ทำจากไม้ครับ เป็นแผ่นไม้เนื้อแข็งที่ช่างจะค่อยๆ ตัดและถากเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็นำมาเรียงซ้อนกัน ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือวิธีการยึดแผ่นไม้พวกนี้เข้ากับโครงหลังคา เขาไม่ได้ใช้ตะปูโลหะเลยแม้แต่ตัวเดียว
เดี๋ยวนะคะ ไม่ได้ใช้ตะปู แล้วเขาใช้อะไรยึดหลังคาทั้งหมดไว้คะ
เขาใช้เดือยไม้ครับ
เดือยไม้
เป็นเทคนิคการเข้าไม้แบบโบราณที่ต้องใช้ความแม่นยำและฝีมือสูงมาก แค่นึกภาพตามว่าช่างต้องนั่งทำเดือยไม้ แล้วก็เจาะรูเพื่อยึดแป้นเกล็ดทีละแผ่นๆ จนเต็มหลังคาทั้งหลัง ก็น่าจะพอนึกถึงความวิจิตรและความอดทนของช่างสมัยก่อนได้เลยครับ
พอพูดถึงฝีมือช่างในการใช้เดือยไม้กับหลังคาทั้งหมดแล้ว มันทำให้ยิ่งอยากมองขึ้นไปดูรายละเอียดบนนั้นเลยค่ะ เพราะจุดที่เด่นที่สุดอย่างช่อฟ้า ก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยค่ะ จากข้อมูลบอกว่าไม่ใช่รูปพญานาคที่เราคุ้นๆกัน
ใช่ครับ ช่อฟ้าของที่นี่เป็นรูปสัตว์หิมพานต์ตามความเชื่อของชาวไทยลื้อ ที่เรียกว่านกหัสดีลิง ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน
ดิฉันคนหนึ่งล่ะค่ะ ที่ไม่เคยได้ยินเลย ฟังจากชื่อแล้วจินตนาการหน้าตาไม่ออกเลยค่ะ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่า หน้าตาเป็นยังไง
นกหัสดีลิง เป็นการผสมผสานระหว่างสัตว์ชั้นสูงที่ชาวไทยลื้อให้ความเคารพอย่างยิ่งสองชนิดครับ ส่วนหัวลงมาถึงงวงเนี่ยจะเป็นช้าง
ช้างเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ส่วนลำตัว ปีกและหางจะเป็นหงส์ เป็นการนำความยิ่งใหญ่สง่างามของช้าง มารวมกับความอ่อนช้อยสูงส่งของหงส์นะครับ
โห ช้างกับหงส์มารวมกัน เป็นการผสมผสานที่ทรงพลังมากๆเลย แล้วทำไมต้องเป็นสองชนิดนี้คะ มีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
มีแน่นอนครับ ในเอกสารอธิบายไว้ชัดเจนเลยว่า ชาวไทยเหลือนับถือทั้งช้างและหงส์ว่าเป็นสัตว์มงคลชั้นสูงที่มาจากสวรรค์ การนำลักษณะเด่นของสัตว์ทั้งสองมารวมกัน แล้วนำไปประดับไว้ที่ช่อฟ้า ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่สูงสุดของวิหาร ก็เปรียบเสมือนการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์ลงมาสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ เป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดนั่นเอง
ค่ะ
นอกจากช่อฟ้าแล้ว องค์ประกอบอื่น ๆ บนหลังคา ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกันนะครับ อย่างใบระกาที่เป็นไม้ฉลุลวดลายต่อเนื่องกันอย่างอ่อนช้อย หรือเชิงชายที่มีลวดลายฉลุที่เรียกว่าลายน้ำหยาด
ลายน้ำหยาดชื่อเพราะจังเลยค่ะ
ครับ เป็นลวดลายที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหยดน้ำที่กำลังจะหยดลงจากชายคานะครับ มีความโค้งมน อ่อนช้อย ซึ่งในบันทึกระบุเลยว่า นี่เป็นลวดลายเฉพาะของสกุลช่างไทยลื้อโดยแท้ เป็นเหมือนลายเซ็นทางวัฒนธรรมที่ประทับไว้บนผลงานเลยก็ว่าได้
นี่เองสินะคะ ที่เรียกว่าอัตลักษณ์ที่ชัดเจน นอกจากรูปสัตว์ในจินตนาการแล้ว ลวดลายอื่น ๆ ที่ใช้ตกแต่งตัววิหารมีที่มายังไงบ้างคะ มาจากธรรมชาติ หรือว่ามาจากความเชื่ออื่น
ถ้ามองในภาพรวมจะเห็นว่าแรงบันดาลใจหลักๆ มาจากสองแหล่งที่ใกล้ตัวมากๆเลยคือ ธรรมชาติ แล้วก็พิธีกรรมในชีวิตประจำวันครับ
ๆ อืม
ลวดลายที่แกะสลักอย่างวิจิตรบนนั้น ได้แรงบันดาลใจมาจากดอกไม้แล้วก็พรรณพฤกษาในธรรมชาติ มีการจัดวางองค์ประกอบ แล้วก็เว้นระยะห่าง หรือที่เรียกว่าช่องไฟ ได้อย่างงดงามลงตัวมากๆ
แล้วเห็นในข้อมูลมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากคือ มีการติดกระจกเงาแผ่นเล็ก ๆ ไว้ตรงกลางหน้าบันด้วย อันนี้มีไว้เพื่อความสวยงามเฉยๆ หรือว่ามีความเชื่ออะไรแฝงอยู่คะ
ตามความเชื่อที่บันทึกไว้นะครับ เขาเชื่อว่ากระจกเงานี้มีไว้เพื่อสะท้อนสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้ายต่างๆ ไม่ให้เข้ามาภายในวิหาร เป็นเหมือนยันกันภัยอย่างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
และอีกองค์ประกอบที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือคันทวย หรือไม้ค้ำยันชายคา ซึ่งก็ไม่ได้ทำหน้าที่แค่รับน้ำหนักอย่างเดียว แต่ถูกแกะสลักเป็นลวดลายเถาวัลย์แล้วก็รูปสัตว์ในป่าหิมพานต์อย่างสวยงาม
เหมือนกับว่าทุกการแกะสลักไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียว แต่กำลังเล่าเรื่องหรือสอนอะไรบางอย่างไปในตัวด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ในเอกสารใช้คำว่าลวดลายบนคันทวยเหล่านี้ แฝงไว้ด้วยปริศนาธรรม เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้คนเห็นแล้วระลึกถึงคุณธรรมและจริยธรรมของคนโบราณ แต่จุดที่ผมคิดว่าน่าทึ่งที่สุด ที่เชื่อมโยงศิลปะชั้นสูงเข้ากับวิถีชีวิตได้อย่างแนบแน่นเลยนะครับ คือที่มาของลวดลายบางอย่าง
ตรงไหนอะคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ในเอกสารยกตัวอย่าง ลายหัวเสาที่แกะสลักประดับอยู่ตรงประตูทางเข้าวิหารครับ เขาบอกว่าลวดลายที่ดูสลับซับซ้อนแล้วก็สง่างามนั้นน่ะ ได้แนวคิดมาจากการตกแต่งกระทงใบตองที่ใช้ในพิธีบายศรีสู่ขวัญ
เดี๋ยวนะคะ กระทงใบตองเหรอคะ นี่หมายความว่าลวดลายทางสถาปัตยกรรมที่ดูคงทนถาวร มีที่มาจากของที่ใช้ในพิธีกรรม ซึ่งทำจากใบตองที่ใช้แล้วก็ทิ้งไปอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ ช่างโบราณมองเห็นความงามในรูปทรงของกระทงใบตองที่ถูกพับแล้วก็ซ้อนกันเป็นชั้นๆ แล้วนำรูปแบบนั้นมาดัดแปลง ถอดรูปทรง มาสร้างสรรค์เป็นลวดลายแกะสลักบนหัวเสาไม้ที่คงอยู่เป็นร้อยๆปี
โห
มันเหมือนกับการเอารูปทรงของสิ่งที่ชั่วคราว แล้วก็ย่อยสลายได้ มาทำให้เป็นอมตะในงานไม้แกะสลักเลยนะครับ เป็นการยกระดับของใช้ในชีวิตประจำวัน ให้กลายเป็นศิลปะชั้นสูง ความคิดแบบนี้สุดยอดมากครับ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ เป็นหลักฐานชั้นดีเลยที่บอกว่า ศิลปะไม่ได้ลอยมาจากฟ้า แต่เกิดจากสายตาที่เฉียบคมในการมองเห็นความงามในสิ่งรอบตัวนี้เอง ทีนี้พอเราชื่นชมความงามภายนอกกันไปแล้ว อยากจะลองเข้าไปข้างในบ้างค่ะ จากที่คุยกันว่าผนังมันหนาทึบ และหน้าต่างก็เล็กมาก เลยจินตนาการว่าข้างในน่าจะมืด แล้วก็อาจจะร้อนอบอ้าว แต่ในเอกสารกลับบอกว่า พอเข้าไปแล้วจะรู้สึกโปร่งและเย็นสบาย มันเป็นไปได้ยังไงคะ
นี่คืออีกหนึ่งความชาญฉลาดในการออกแบบที่สัมพันธ์กับหลังคาทรงสูงครับ ความรู้สึกโปร่งและเย็นสบายเนี่ยเกิดจากความสูงของหลังคาเองเลย
อ๋อ
ความสูงนั้นสร้างช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างฝ้าเพดานกับตัวหลังคา ซึ่งช่องว่างนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนฉนวนกันความร้อน แล้วก็เป็นช่องระบายอากาศไปในตัว อากาศร้อนที่ลอยตัวขึ้นสูงจะถูกระบายออกไปทางช่องลมใต้หลังคาทำให้อากาศภายในตัววิหารหมุนเวียนแล้วก็ไม่ร้อนอบอ้าว เป็นระบบปรับอากาศแบบธรรมชาตินั่นเองครับ
เป็นการใช้หลักการทางฟิสิกส์ง่ายๆ แต่ได้ผลดีเยี่ยมเลย แล้วเรื่องหน้าต่างบานเล็กล่ะคะ ทำไมต้องเล็กและแคบขนาดนั้น
เรื่องหน้าต่างมีเหตุผลสำคัญอยู่ สอง ประการครับ ประการแรกคือเหตุผลด้านโครงสร้าง อย่างที่เราคุยกันไปว่าวิหารนี้ใช้ระบบผนังรับน้ำหนัก ดังนั้นผนังทุกส่วนจึงมีความสำคัญ การเจาะช่องเปิดหรือหน้าต่างที่กว้างเกินไปจะทำให้ผนังสูญเสียความสามารถในการรับน้ำหนัก และอาจเป็นอันตรายต่อโครงสร้างได้ครับ
จึงจำเป็นต้องเจาะช่องหน้าต่างให้เล็กและแคบที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นคือเหตุผลทางวิศวกรรม และอีกเหตุผลหนึ่งล่ะคะ
ประการที่ สอง เป็นเรื่องของความเชื่อและสุนทรียศาสตร์ครับ ข้อมูลระบุชัดเจนว่านี่คือความตั้งใจของผู้สร้างที่ต้องการควบคุมแสง
ควบคุมแสง
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะคะว่าเราเดินจากแดดจ้าๆข้างนอก เข้ามาในวิหารที่ค่อนข้างมืดสลัว แสงจากหน้าต่างบานเล็กๆ จะกลายเป็นลำแสงที่พุ่งตรงไปยังองค์พระประธานโดยเฉพาะ มันช่วยสร้างบรรยากาศให้เกิดความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ และทำให้จิตใจของผู้ที่เข้าไปกราบไหว้เกิดสมาธิ ไม่วอกแวกไปกับสิ่งรบกวนภายนอกครับ
อ๋อ คือใช้แสงและเงาเป็นเครื่องมือในการสร้างประสบการณ์ทางจิตวิญญาณโดยตรงเลย คล้ายๆ กับการออกแบบแสงในโรงละคร หรือในโบสถ์ใหญ่ ๆ ที่จะส่องสปอตไลท์ไปที่จุดสำคัญที่สุดบนเวทีนั่นเอง แล้วนอกจากองค์พระประธานแล้ว ภายในวิหารมีองค์ประกอบอื่นอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างคะ
มีอีกหลายอย่างเลยครับที่โดดเด่น เริ่มจากฐานชุกชี หรือฐานที่ประดิษฐานองค์พระประธาน ซึ่งแม้จะเป็นฐานก่ออิฐถือปูนแบบเรียบง่าย แต่มีความพิเศษคือมีนาคบัลลังก์
นาคบัลลังก์
ครับ คือรูปพญานาคปูนปั้นที่เลื้อยพันรอบฐาน และตวัดส่วนหางชูขึ้นสู่เบื้องบน อย่างมีชีวิตชีวา งดงามมากครับ ถัดมาก็คือ ธรรมสารหรือที่สำหรับพระสงฆ์ใช้แสดงธรรมเทศนา
ธรรมสารของที่นี่พิเศษยังไงคะ
พิเศษตรงที่เป็นธรรมสารแบบก่ออิฐถือปูนติดกับพื้นเลยครับ เคลื่อนที่ไม่ได้ ซึ่งต่างจากธรรมสารไม้ที่เคลื่อนย้ายได้ที่เราเห็นกันทั่วไป
อืม ค่ะ
และมีหลังคาซ้อนกันเป็นชั้นๆขึ้นไป เปรียบเสมือนวิมานบนสวรรค์ และที่น่าสนใจคือ หลังคาที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามอย่างเดียว แต่ยังมีประโยชน์ในการช่วยลดเสียงสะท้อนทำให้เสียงของพระที่กำลังเทศน์มีความกังวานและชัดเจนขึ้น
ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แม้แต่ธรรมสารก็มีฟังก์ชันเรื่องเสียงแฝงอยู่ด้วย แล้วงานจิตรกรรมล่ะคะมีให้เห็นไหมคะ
มีครับและสำคัญมากด้วย จิตรกรรมฝาผนังจะอยู่บริเวณผนังด้านหลังองค์พระประธาน เป็นภาพเขียนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์ แล้วก็ทศชาติชาดก ซึ่งแม้ว่าจะเลือนลางไปตามกาลเวลา แต่ก็ยังคงเห็นลายเส้น และก็สีสันอันเป็นเอกลักษณ์ของงานศิลปะแบบไทยลื้อที่น่าศึกษามากครับ
เอาล่ะค่ะ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่โครงสร้างภายนอก ลวดลายตกแต่ง ไปจนถึงบรรยากาศภายใน ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญจริง ๆ อะไรคือแก่นที่ทำให้วิหารไทยลื้อวัดหนองแดงแห่งนี้ มีความพิเศษ และควรค่าแก่การอนุรักษ์คะ
ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญนะครับ ผมคิดว่ามีอยู่ สี่ ประเด็นหลักๆ ที่เชื่อมโยงกันครับ หนึ่ง คือการออกแบบที่ประสานประโยชน์ใช้สอยเข้ากับความเชื่อได้อย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
ทุกส่วนมีเหตุผลในตัวเอง ทั้งในเชิงวิศวกรรมพื้นถิ่น อย่างการระบายน้ำ ระบายความร้อน การรับน้ำหนัก และในขณะเดียวกันก็ตอบโจทย์ในเชิงสัญลักษณ์ และความเชื่อทางศาสนาได้อย่างลึกซึ้ง
ค่ะ และประเด็นที่สองก็น่าจะเป็นความเป็นคลังแห่งอัตลักษณ์ไทยลื้อใช่ไหมคะ ตั้งแต่ช่อฟ้าไปจนถึงลวดลายต่าง
ถูกต้องครับ ตั้งแต่ช่อฟ้ารูปนกหัสดีลิง ไปจนถึงลายน้ำหยาดที่เชิงชาย ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่ตะโกนบอกความเป็นไทยลื้ออย่างชัดเจน เป็นเหมือนลายเซ็นทางวัฒนธรรมที่หาชมที่อื่นได้ยากมาก
ๆ ค่ะ
ประเด็นที่ สาม คือภูมิปัญญาในการเลือกใช้วัสดุท้องถิ่น การเลือกใช้ไม้มาทำเป็นแป้นเกล็ด มุงหลังคา การใช้เดือยไม้แทนตะปู สะท้อนความเข้าใจในทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัว และก็ทักษะฝีมือชั้นสูงของช่างในอดีต
และประเด็นสุดท้ายที่คิดว่าน่าจะสำคัญที่สุด
ประเด็นสุดท้ายคือสถานะความเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายครับ เอกสารของทางวัดระบุไว้อย่างชัดเจนว่านี่คือวิหารไม้รุ่นสุดท้าย ที่ยังคงรูปทรงดั้งเดิม และยังหลงเหลือร่องรอยของช่างโบราณรุ่นเก่าเอาไว้ให้เราได้เห็นและศึกษา
อื ม
ซึ่งฝีมือและเทคนิคแบบนี้เป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ และไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้อีกแล้วครับ
ดังนั้นวิหารหลังนี้จึงไม่ใช่แค่อาคารทางศาสนา แต่เป็นเหมือนตำรามีชีวิต ที่บันทึกเรื่องราวภูมิปัญญา แล้วก็จิตวิญญาณของชาวไทยลื้อเอาไว้ในทุกตารางนิ้วจริง ๆ การที่เราพยายามอนุรักษ์อาคารหลังนี้ไว้ จึงไม่ใช่แค่การรักษาอิฐไม้หรือปูน
แต่คือการอนุรักษ์ความคิดและฝีมือของช่างโบราณ ที่ทิ้งมรดกเอาไว้ให้เราได้เรียนรู้ เป็นบทสนทนาข้ามกาลเวลากับคนเมื่อ สองร้อย ปีก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่หาไม่ได้อีกแล้วในปัจจุบัน
ค่ะ และมีประเด็นมิมที่น่าสนใจและติดอยู่ในใจมากจากการคุยกันในวันนี้ คือการที่เอกสารชี้ให้เห็นว่า ลวดลายทางสถาปัตยกรรมที่ดูสูงส่งและซับซ้อนอย่างลายหัวเสา มีที่มาจากสิ่งของที่เรียบง่ายและใช้ในพิธีกรรมในชีวิตประจำวันอย่างกระทงบายศรีที่ทำจากใบตอง
ใช่ครับ เรื่องนี้ก็ชวนให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ว่าจริงๆ แล้วอาจจะมีศิลปะหรือภูมิปัญญาอันลึกซึ้งอีกมากมายแค่ไหน ที่ซ่อนอยู่ในสิ่งของธรรมดาธรรมดา หรือพิธีกรรมที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันในชุมชนต่างๆ รอบตัวเรา ที่เราอาจจะมองข้ามไป โดยไม่เคยรู้เลยว่า สิ่งเหล่านั้นอาจเป็นต้นกำเนิดของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมาก็ได้ครับ